สวัสดีค่ะ พบกับ Tips and Tricks นะคะสำหรับ Oracle Fusion หัวข้อ How to Mask Bank Account นะคะ หรือก็คือวิธีการ Set up ให้ระบบทำการ Mask เลข Bank Account นะคะ หรือเลขที่บัญชีธนาคารนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะทำการ Login เข้า Instance นะคะ Instance ที่ใช้เนี่ยจะเป็น Instance ของบริษัท Vision นะคะ ก่อนอื่นจะขอแนะนำตัว Bank Account ก่อน เมื่อเราพูดถึง Bank Account แล้วเนี่ยในระบบ Oracle จะตีออกมาเป็น 2 ความหมายนะคะ ก็คือ Internal Bank Account หรือ External Bank Account Internal Bank Account หมายถึงเลขที่บัญชีของบริษัทที่เราใช้งานนะคะ ก็คือบริษัท Vision ส่วน External Bank Account นั้นจะหมายถึงเลขที่บัญชีของ Supplier หรือของ Customer นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยทำไมต้องทำการ Masking โดยปกติแล้วเนี่ยในระบบเนี่ยสามารถโชว์เลขที่ Bank Account แบบเต็มทุก digit ได้ก็หมายถึงว่าเรามีเลข Bank Account ทั้งหมด 10 ตัว ระบบก็จะโชว์ขึ้นมา 10 ตัวให้เห็นตัวเลข จากการ implement มานะคะ ก็จะมีลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าเราสามารถ mark ตัวเลข Bank Account ได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นตัว Internal Bank Account หรือ External Bank Account ซึ่งสามารถตอบได้เลยนะคะว่าสามารถทำได้ระบบรองรับที่จะทำการ set up ให้มีการ masking หรือไม่ masking ได้นะคะแต่วันนี้จะพาไปดูกันว่าทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นจะพาไปดูที่ Internal Bank Account ก่อนนะคะว่าก่อนทำการ mark เนี่ยระบบโชว์อย่างไร แล้วเราจะทำการ mark อย่างไรนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องไปที่ตัว Setup and Maintenance ก่อนนะคะ ซึ่งคนที่จะเข้า Setup and Maintenance ตรงนี้ได้เนี่ยต้องมีการ assign สิทธิ์หรือ assign role สำหรับคนที่เป็น System Admin นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ Finance นะคะ การกำหนดตัว Masking เนี่ยจะอยู่ในโมดูลของ Cash Management นะคะ เราไปที่หัวข้อ Cash Management and Banking นะคะ ถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่ตัว Manage Bank Account ก่อนนะคะ เพื่อจะขออนุญาตพาไปดูก่อนว่าก่อนทำการ Masking เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเรายกตัวอย่างสักหนึ่งแบงค์ นี่นะคะ account number นะคะ โชว์ 25442478 ตรงนี้เนี่ย ถ้าทำการ masking หมายความว่าเราอาจจะไม่เห็นเลข 2544 แล้วจะเห็นแค่ 2 เลขหลัง หรือเราจะเห็น 2544 แต่ให้ทำการ mask 2478 ให้เป็นค่าอื่นๆ เช่นเป็น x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  อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำการ mask นะคะว่าทำอย่างไร path ที่จะต้องไปนะคะก็คือ เดี๋ยวเราไปที่ Manage Cash Advance Profile Option นะคะ เดี๋ยวเราจะไปค้นหาตัว Option Code ที่เป็นค่านี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราอยู่ที่ Cash Management and Banking แล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องให้ทำการ Show All Tasks ก่อนนะคะ แล้วก็มาที่เมนู Manage Cash Management Profile Option ขออนุญาต Copy Code ตัวนี้ก่อนปึ๊บมาแล้วนะคะ สังเกตว่าตรงนี้นะคะจะเป็นเลเวลระดับ site ก็คือเราจะทำการกำหนดทั้งหมดเนี่ยให้ display ตัว first four หมายถึงว่าโชว์แค่4 digit แรก แล้วก็ digit หลังจากนั้นให้ทำการ masking หรือเราจะทำการ masking ด้านหน้าแล้วโชว์แค่4 digit หลัง เดี๋ยวเราเลือกเป็นโชว์4 digit หลังละกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ระบบรองรับว่าเราสามารถกำหนดได้ระดับ user หมายความว่าเราสามารถกำหนดว่า user คนไหนจะเห็นเต็ม user คนไหนจะโดน masking ได้นะคะแต่ในคลิปนี้เราเดี๋ยวขออนุญาตโชว์เป็นระดับ site เลยนะคะ ก็คือทุกคนเห็นเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็ทำการ save and close ทำแค่นี้เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือการทำ mask แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่ Bank Account เนี่ยโชว์อย่างไรนะคะ Internal Bank Account สังเกตนะคะว่า Account Number ตอนแรกเนี่ยเราเห็นเต็มๆเนอะแล้วเมื่อกี้เราเลือกว่าให้โชว์4 digit หลัง ดังนั้น4 digit แรกจะถูกทำการ mask แบบนี้นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ Option Code ที่ใช้จะเป็น Option Code CE Mask Internal Bank Account Number นะคะปึ๊บตามนี้ ค่ะ ทีนี้เรามาดู External Bank Account กันบ้างนะคะ ก่อนอื่นก่อนทำการ Masking เดี๋ยวพาไปดู ขณะนี้ Bank Account ของ External Bank Account ยกตัวอย่างเป็น Supplier นะคะว่าปัจจุบันแสดงแบบไหนอยู่ เดี๋ยวเราไปที่ ABC Consulting นะคะ ตอนนี้นะคะ ABC Consulting เนี่ยเขามี Bank Account เลขที่ 3622541288 เดี๋ยวเราจะทำการ Masking ตัว Bank Account ตัวนี้นะคะ ให้โชว์บางส่วนนะคะ แล้วก็ทำการ Mask ครึ่งหนึ่ง ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปดู path ก่อนว่าถ้าเราจะทำการ Mask ตัว External Bank Account เนี่ยต้องไปยังไงนะคะ path ต้องไปที่ Manage System Security Option ขออนุญาต Copy หา task ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลย เราต้องไปทำการ Set up and Maintenance นะคะ หากเราค้นหาตัว task ไม่เจอนะคะ เราสามารถใช้ตัว Search ตัวนี้เนี่ยช่วยในการค้นหาได้นะคะ คลิกเข้าไปที่ Manage System Security Option ค่ะ เราจะเจอหน้าจอ ให้ทำการ Set up นะคะ เราก็หาหัวข้อ Bank Account Number นะคะ สังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เป็น Display All Digit ทำให้เราเห็นทุก digit นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ Masking กัน ระบบมีให้เลือกว่าเราจะ Display แค่เฉพาะสีเฉพาะตัวหน้า เฉพาะ last digit เราก็สามารถกำหนด ตัวเลขที่ จำนวน digit ที่จะสามารถโชว์ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราเลือกเป็นให้มันแสดง structure คล้ายๆกับ internal bank account นะคะ ก็คือเราจะโชว์แค่4 digit หลัง ทำการ save and close ค่ะ ระบบก็จะสอบถามเพื่อ confirm อีกทีนึง เราก็ตอบตกลง หลังจากนั้นระบบจะขึ้นเป็น concurrent request นะคะ ก็คือระบบจะทำการอัปเดตหลังบ้านเป็น concurrent run ที่เราทำการ request ขอ masking ไป เมื่อระบบทำงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็น เลขที่บัญชีที่เราเพิ่งกำหนดค่าเปลี่ยนแปลงให้ทำการ mask นะคะ ถัดมาเดี๋ยวกลับไปดูที่ Supplier กันค่ะว่าระบบทำการ mask ให้หรือยัง เราไปที่ ABC Consulting ขั้นตอนตรงนี้เราทำแค่ครั้งเดียวนะคะ เราไม่ต้องทำทุกซัพพลายเออร์นะคะ เป็นการทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะสร้างซัพพลายเออร์ไหน ระบบก็จะทำการ mask ตรงนี้ให้เราเลย สังเกตนะคะ ตอนนี้ระบบทำการ mask ด้านหน้าให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็จะโชว์ให้เราเห็นอ่านออกแค่4ตัวหลังตามที่เรากำหนดนั่นเองนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ path เราจะไปที่ Manage System Security Option นะคะ แล้วเราก็หาตัวหัวข้อ Bank Account Number แล้วทำการ Mask นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นหัวข้อการทำ Masking Bank Account ทั้ง Internal Bank Account และ External Bank Account นะคะ หวังว่า Tip and Tricks ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถนำไปใช้ต่อได้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ